ตอนนั้นคือหนูก็ไว้ใจเขาแบบ มากเกินไปเพราะว่าเห็นว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบมีหน้าตางานการเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเรารู้เท่าไม่ถึงการเรามันทำให้แบบ มันเสียอนาคตเราไปเลยค่ะ พยายามทำใจเราแต่มันทำใจไม่ได้
อะไรทำให้เราตัดสินใจมาหาทนายตั้มคะ
หนูกับพี่สาวพยายามแบบทำทุกทางแล้วทั้งทางตำรวจแล้วก็ทาง พยายามแบบติดต่อโรงพยาบาลแล้วทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันล่าช้าแล้วมันก็ไม่ได้รับความยุติธรรมเลยแล้วด้วยความที่หนูอ่ะก็แบบไม่ได้มีเส้นสายอะไรเลยก็เลยแบบตัดสินใจแบบมาหาแบบพี่ตั้มค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาคือที่พึ่งที่เดียวแล้วอะค่ะ
เราโดนข่มขู่ด้วย เพราะว่ายังไงบ้างคะ
คือเขาก็เอาความแบบ หน้าตาทางการเมืองของเขาอะค่ะมากดเราแต่เราก็คือมันคือครั้งแรกแล้วหนูไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายไม่เคยแบบร่วมเพศสัมพันธ์เลยแล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้แต่ทุกอย่างอะที่เขาพูดที่เขายอมรับมามันทำให้หนูแบบเฮ้ยเราต้องสู้นะถ้าเราไม่สู้อะเราแบบเราต้องจำเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่อะค่ะ
กังวลว่าจะกระทบกับเรื่องผลงานของเราเรื่องอาชีพของเราไหมคะ
กังวลค่ะเพราะว่า ตอนเราก็นั่งปรึกษากับพี่ว่าเราจะทำยังไงกันดีแล้วก็ยังมีพี่สาวอีกคนนึงที่แบบว่าแบบจากที่ในวงการเขาก็บอกว่าเราโทรคุยกันแล้วเขาบอกว่า ถ้ายังไงก็ต้องก็ลองแบบว่าไปตรวจร่างกายก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็คิดว่า โอเคแล้วพอแบบ ข่าววันนึงข่าวมันออกไปอ่ะแล้วเราไม่ใช่ฝ่ายที่แบบว่า ผิดอ่ะแล้วเราเป็นเหยื่อแล้วถ้ามีผู้ใหญ่คนไหนให้โอกาสอ่ะเราก็พร้อมที่จะทำงานเต็มที่ค่ะแต่ว่าณเวลาเนี้ยเรา เอาปัจจุบันก่อนเราแบบอยากทำสิ่งที่มันถูกต้องก่อนนะคะ
เขาข่มขู่ว่าอะไรบ้างครับตอน
ได้ครับเรื่องนี้มันจะเป็นไปได้ไหมครับที่ว่าพอมีผู้มีอำนาจเข้ามามันคดี
น่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าอย่างพี่สาวเขานะครับ รู้เหตุวันนั้นนะพยายามที่ไปช่วยน้องมาจากรีสอร์ทนะครับ แต่ปรากฏว่าเจอตำรวจเจออะไรให้เขาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ ก็คือวันนั้นนะคะพอเรารู้ว่าแล้วติดต่อ